วันนี้นะคะ เนื่องจากบอนสีที่ซื้อมานะคะ ต้นมันเล็กแล้วก็ มันไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตต่อไปได้ นะคะ ก็เลยจัดการถอนมันออกมา ถอนออกมาแล้วก็ล้างรากนะคะ ล้างรากที่ มันติดกับดินเก่าออกจนหมดนะคะ แล้วก็ดึง หรือเอากรรไกรตัดรากที่มันเน่าๆออกทิ้งนะคะ ก็ลองหาวิธีดู เพราะว่า ตอนซื้อมาต้นมันน่าจะโตกว่านี้นะคะ แต่มันเหลืออยู่แค่นี้เองค่ะ จากต้นนี้ทำเสร็จแล้ว ต้นนี้น่าจะเป็นมิ่งมงคลนะคะ แล้วมันก็มีอาการแบบนี้ค่ะ คือปลูกในกระถางรวม ปลูกรวมกับ ต้นอื่น แล้วทีนี้ดิน ก็เปลี่ยนไปรอบแล้วค่ะ แต่ทีนี้ ไม่รู้ว่า มันจะแน่นเกินไปหรือว่ายังไง ก็นี่จะจัดการเอามาแล้วก็จะอบนะคะ ส่วนต้นนี้น่าจะเป็นพระรามอะค่ะ พระราม ไม่ชัดเลย เห็นไหมคะพระราม ซึ่ง <laughs> เล็กมากอะค่ะ ก็เลยจัดการ <laughs> เอามาลงดิน แล้วก็เปลี่ยนดินใหม่นะคะ ส่วนดินที่ เอามาใหม่เนี่ยค่ะ ก็จะผสม ดินใบมะขาม ใบก้ามปูนะคะ แล้วก็ใส่ กากมะพร้าวเข้าไปหน่อยนึง แล้วก็ผสมโดยการเอา นี่ค่ะ ช่วยเร่งรากนะคะ ก็จะเอา M150 ใส่ไปหน่อยนึง ผงชูรสนิดนึง แล้วก็ กาแฟ ก็ไม่รู้ว่าสูตรไหนเป็นสูตรไหนเอามาปะปนกัน มันจะใช้ได้หรือเปล่า ก็ต้องลองดูนะคะ นี่เราจะ เตรียมดินนะคะ ทีนี้ก้นกระถางเนี่ยมันมีรู ก็ไม่รู้จะเอาเศษวัสดุที่ไหน ก็เอาใบไม้ดอกไม้ที่ร่วงๆเนี่ยค่ะ ใส่ไปรองไม่ให้ดินมัน ร่วงนะคะ ก็รองก้นไปสักนิดนึง ก็หาวัสดุใกล้ๆเคียงเนี่ยค่ะ ไม่ได้ไปเอาไกลที่ไหนเลย นี่นะคะ โอ๊ะ นี่ค่ะ ถุงใส่ อาหาร เป็นถุงขนาดใหญ่หน่อยค่ะ เราจะเอาน้ำใส่ น้ำรองด้านล่างนะคะ พอประมาณ น่าจะเยอะไป ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เยอะมากเดี๋ยวรากจะเน่า พอได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการอบ โดยจับใส่ถุงพลาสติกเนี่ย กระถางเลยค่ะ ก็ มัดยางเลยค่ะ เราเอาอากาศเข้าไปหน่อยนะคะ เอาอากาศเข้าไปนิดนึง เดี๋ยวเราจะ เอาไว้ประมาณ 1-2 สัปดาห์แล้วเราค่อยมาดูกันว่าเขาสามารถที่จะเจริญเติบโตได้หรือว่าเขาจะมีอันตราย <laughs> เป็นอะไรไปเสียก่อนเพราะว่าเราอยู่ในขั้นการทดลองเราไม่รู้ว่า ผลลัพธ์ที่เราศึกษามาเราได้ดู พี่ๆท่านอื่นในช่องอื่นๆที่เขาทำมาเนี่ย มันจะได้ผลขนาดไหน เพราะเนี่ยเป็นครั้งแรกนะคะที่ลองทำเหตุที่ทำเพราะว่า ดูแล้วเขาไม่รอดแน่ๆค่ะ เราไม่รู้จะช่วยเขายังไงเพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งไว้โดยการให้อยู่ข้างนอกก็คงจะ ทนลมทนแดด ทน พวก สัตว์ร้ายที่จะมา ก่อกวนเขาเนี่ย มันคงจะ ต้องตายแน่ๆนะ เรามีดปักสักนิดนึง จริงๆก็เอาไม้มาค้ำนะคะพอดี ที่หลุดไปแล้ว ก็เลย เอาอากาศเข้าไปหน่อยค่ะ การทำแบบนี้เขาเรียกการ อบนะคะ เพราะว่าเราไม่มีตู้อบ เราเอาวัสดุที่หาได้ง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ ทำแบบนี้ไปก่อน ถ้าธุรกิจหรือว่าเรามีเยอะ มีบอนสีจำนวนเยอะๆเราอยากจะขยาย เป็นฟาร์มเป็นอะไรเราก็ต้องทำโรงเรือนทำตู้อบให้เขา <laughs> แต่นี่คิดว่าทำเล่นๆนะคะคงไม่ถึงขนาดที่จะต้องลงทุนทำตู้อบ ก็ใส่ถุงพลาสติกเนี่ยค่ะ ใน ง่าย ที่สุดละนะคะ ขอให้เกิดนะต้นนี้ซื้อมาแพงนะคะต้นนี้ ซื้อมาก็ไม่ได้ว่าต้นใหญ่นะก็ต้นประมาณนี้แต่ว่าใบแรกที่ ซื้อมา เขา ได้หลุดไปแล้วนี่เขาออกใบใหม่มา ออกใบใหม่มาก็ พอดีไม่แน่ใจว่าเราเอา มะนาวใส่บีบใส่ไป เพื่อจะให้เขาออกสี แล้วเปลือกมะนาวมันมีเชื้อราพี่ก็ไม่ได้เก็บออกนะ อาจจะมีเชื้อราอยู่ที่ลำต้นอยู่ที่โคนอยู่ที่รากมันก็เลย ทำให้เขาไม่โต เดี๋ยวลองวิธีนี้ เกิดวิธีนี้ได้ผลสงสัยต้องเอาไอ้ต้นเล็กๆที่ ยังอยู่ในกระถางเนี่ยนะ มาจัดการแบบนี้ให้หมด นะคะ นี่นะคะ ก็ได้ตู้อบแบบใหม่ ตู้อบที่เป็นวิธีถางเนี่ย พี่ขุดออกมาต้นนี้ก็ไม่แน่ใจว่าต่อไปอาจจะต้อง ขุดมาแล้วก็มาทำวิธีนี้ด้วย ว่าดูไม่ค่อยจะโตเลยอะค่ะ อันนี้นะเราก็ได้ไปแล้ว3ต้น เดี๋ยวเราจะเอาไป วางไว้ นะคะ 3ต้น อีกประมาณ อาทิตย์2อาทิตย์เข้ามาดูกัน วิธีอบแบบบ้านๆนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็จะ เอาไป ไว้ในที่ร่มแล้วก็ ค่อยกลับมาดูกันอีกทีนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างโอเคค่ะ วันนี้คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ